ไปดูกิจกรรมวันรพีในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สังกัดศาลในภาคเหนือก็ได้ประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายสักการะแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยเนื่องในวันรพีค่ะ ที่บริเวณลานหน้าศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบรรดลสมภารผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายสักการะแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์เนื่องในวันรพีเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่พระองค์และเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีที่พระองค์บำเพ็ญประโยชน์ต่อบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการกฎหมายไทยพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศไทยโดยเฉพาะกฎหมายไทยทรงเป็นนักนิติศาสตร์ผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตทรงตั้งโรงเรียนกฎหมายและเป็นผู้สอนวิชากฎหมายด้วยพระองค์เองทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย
ส่วนที่จังหวัดลำพูนนะครับก็มีการจัดกิจกรรมเช่นกันครับที่ศาลจังหวัดลำพูนนายภัทรพลเอกทันผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีทำบุญและวางพวงมาลาหน้าพระสาธิสลักษณ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยเนื่องในวันรพี โดยมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที